ใจหวัง เกินกว่าตัวฉันจะพันนา แค่ อยากให้เจ้ารับรู้เพียงอยากให้เจ้ารับฟัง
สวัสดีครับ
อยากให้เจ้ารับรู้
ครับกลยุทธ์ในขายค่ะ
เพียงอยากให้เจ้ารับฟัง
ขาย ไก่น้องแมวนะครับ วันหนึ่งยักตัวนี่ครับเนี่ยไก่
ลมเพลมพันชัยโก
ประมาณสามสิบ
สามสิบตัว
บทเพลงคำค้านที่ยาวไก
หมดทุกวันไหม ทุกวัน
ล และสาดุลดีความจ
ไก่น้องแมวครับบ้านเองครับ
แค่ อยากให้เจ้ารับรู้
หน้าตลาดสดน้องแมวเอ้ยน้องเจอน้องสูงน้องกัน
เพียงอยาก เจ้ารับฟัง อยากให้เจ้ารับรู้เพียงอยาก เจ้ารับฟัง
ครับ อ่ะหนึ่งผลงานเพลงครับ <laughs>
ตอนนี้ช่วงเพื่อชีวิตนะครับ รับฟังกันต่อไป ขายไก่ด้วยร้องด้วย
ชื่ออะไรเนาะพ่อข้า
ขุนโดด
ขุนโดด
ครับ ไก่ย่างน้องแมว
วันละสามสิบตัวครับหมด เหลือแค่นี้นะครับ ทุกเช้านะครับ ตลาดโนนสูงบ้านเองครับ
ลมเพลมพัด ร้องคำค้านเป็นลำนำว่า ที่นี่เป็นคนจนมาจากดินแดนดามควาน มาจากความรักแม่คนงาม แค่ อยากให้เจ้ารับรู้เพียงอยากให้เจ้ารับฟัง แค่ อยากให้เจ้ารับรู้เพียงอยากให้เจ้ารับฟัง ลมเพลมพันชัยโก บทเพลงคำค้านได้ยาวไกล และสาดุดีความจน
แค่อยากให้
อยากให้เจ้ รับรู้เพียงอยากให้เจ้ารับฟัง
ถึงไม่ร้องเพลงก็หมดนะครับทุกวันนะครับ
แค่ อยากให้เจ้ารับรู้
ไก่ย่างน้องแมวขึ้นชื่อของ
และเพียงอยากให้เจ้ารับ
โนนสูงครับ
ฟั
โอเคเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับยกนิ้วให้ไก่ไก่โฆษณาหน่อยครับอัน
ง
ไก่ย่างน้องแมวนะครับไก่ย่างขุนโดดนะครับตอนนี้
นี้อะไร ขุนโด่งหรือขุนโดด
ขุนโดดครับ
ขุนโดดนะครับ
ขุนโดด
นะครับมาติดตาม
เป็นของฝาก
ขาย อ่า
จากโนนสูงนะครับ
ขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เอ่อขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันครับผม
อืมทุกวัน
สั่งได้นะครับ
มีออเดอร์ได้เบอร์ขอเบอร์ขอเบอร์ขอเบอร์
เบอร์
ผมจำเบอร์ไม่ได้อีกแล้วเอาไม่เป็นไร <laughs> เอาไม่เป็นไรครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ศูนย์แปดเก้าเก้าสี่ แปดเจ็ด ห้า ห้าสี่ห้า คุณโดดสั่งได้สั่งจองได้ไก่ย่างน้องแมว ครับไก่ย่างคุณโดด ศูนย์แปดเก้าเก้าสี่แปดเจ็ดห้าสี่ห้านะครับ โอเคครับสวัสดีครับ